สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Out Loud by Estopolis นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่โครงการ The Nest สุขุมวิท 22 จาก The Nest Property ครับ
ครับโครงการนี้นะครับทำราคาออกมาได้น่าสนใจเลย เพราะว่าอยู่ที่ 130,000 บาท ถึง 140,000 บาทต่อตารางเมตร ซึ่งเป็นราคาที่หาไม่ได้ในย่านนี้นะครับ ตัวโครงการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับ
ไปดูครับ
เดอะเนสท์ สุขุมวิท 22 ตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท 22 อยู่ไม่ไกลจากรถไฟฟ้า 2 สาย ใกล้ตัวโครงการที่สุดจะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีศูนย์สิริกิติ์ระยะทางเพียง 350 เมตร รวมถึงห่างจากรถไฟฟ้า BTS ที่สถานีอโศกและพร้อมพงษ์ประมาณ 1 กิโลเมตร ซอยสุขุมวิท 22 เป็นหนึ่งในหลาย ๆ ซอยของย่านนี้ที่สามารถเชื่อมทะลุถึงกันได้ค่ะ ทั้งถนนสุขุมวิท ถนนรัชดาภิเษก และถนนพระราม 4 การเดินทางในย่านนี้จึงถือว่าเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากเลยล่ะค่ะ พื้นที่ของโครงการยังอยู่ใกล้กับอาณาจักรศูนย์การค้าอย่าง The M District ที่มีทั้ง Emporium M Quartier และที่จะตามมาอย่าง M Sphere รวมถึงสวนเบญจกิติที่จะกลายเป็นสวนป่าในอนาคตอีกด้วยค่ะ
จุดเข้าออกของโครงการจะมีจุดเดียวนะครับ แล้วก็ทางเข้าออกของโครงการเนี่ยจะมี
อืม
ป้อมรปภแล้วก็มีในส่วนของการสแกนบัตรเพื่อเปิดประตูนะครับสำหรับลูกบ้าน
อืม
แล้วก็พอเข้ามาเนี่ย คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเนี่ยมันจะเป็นที่จอดรถละสำหรับที่จอดรถนี้ก็คือก็จะมี บริเวณจอดรถอยู่ชั้นหนึ่งทั้งหมดเลย
แล้วก็ที่จอดรถทั้งหมดมีอยู่ประมาณ 55% นะฮะ เป็นจอดชั้นล่างระหว่างอาคารทางเข้าอาคารเนี่ยไปถึงอาคาร 2 เลยฮะ
สำหรับตัวล็อบบี้นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นแขกแล้วก็ไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยจะต้องติดต่อกับรปภข้างหน้านะครับเพื่อให้เขาเนี่ยโทรเข้ามาบอก
อืม อืม
ทางนิติให้เปิดประตูให้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นผู้อยู่อาศัยแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะสแกนบัตรตรงนี้เพื่อเปิดได้เลย
เข้ามาในส่วนล็อบบี้นะฮะ พอเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นพื้นที่แบบ double space นะฮะ คือมันจะสูงและโปร่งแล้วก็มี กระจกเนี่ยช่วยเปิดรับแสงเข้ามาครับ ข้างในนี่ก็จะมีโซฟาจัดวางเป็นกลุ่มๆๆๆนะฮะเอาไปนั่งคุยกันได้
ในส่วนของล็อบบี้นะครับก็จะมีพื้นที่ของ mailbox อยู่ฝั่งนี้นะครับสำหรับลูกบ้านมีจดหมายมีอะไรเข้ามาก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เชื่อมต่อไปกับฟิตเนสด้านหลังนะครับ
ใช่
แล้วก็จะมีสวนที่ 2 อยู่ด้านหลังอีกทีนึง
อืม
แล้วก็ฝั่งขวามือตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็ glass house เป็นสวน แล้วก็มีสนามเด็กเล่นด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันทีละจุดเลยนะฮะโอเคครับมาในส่วนของฟิตเนสกันบ้างดีกว่า นะฮะสำหรับฟิตเนสเนี่ยจะอยู่ติดกับล็อบบี้เลยก็คือสามารถเข้าได้ทางล็อบบี้นะฮะห้องฟิตเนสของที่นี่เนี่ยขนาดไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าเขาบอกว่ามีเครื่องเล่นครบ
อืม
นะฮะสำหรับทุกส่วนเรามาดูกันดีกว่าว่ามันครบจริงหรือเปล่าอย่างอันนี้เล่นอกตัวนี้
มีอะไรมั่งฮะ อืม
ขาเพราะปกติเราจะไม่ค่อยเห็นเครื่องเล่นขาอยู่ในฟิตเนสที่อยู่ตามคอนโดนะฮะแล้วก็อันนี้
อะไรพวกเนี้ย
หลังจักรยานครับ
มี มี
ตัวนี้หน้าท้องมีเสื่อโยคะ elliptical เครื่องเดินออกกำลังกาย แล้วก็มีลู่วิ่ง มีม้า แล้วก็ดัมเบล ครับดัมเบลมีถึง หนักถึง50เลยนะโอเค ฟิตเนสก็น่าจะประมาณนี้เรามาดูส่วนที่ต่อจากฟิตเนสกันดีกว่า
ตรงนี้จะเป็นโซนพักผ่อนนะฮะ
เสียงธรรมชาติดังมาก
ตรงนี้มันจะเป็นแบ่งเป็น3โซนหลักๆก็คือโซนนี้จะเป็นโซนบาร์บีคิวฮะเขาจะมีเตาปิ้งบาร์บีคิวให้เราก็มาปิ้ง ย่างหมูย่างไก่ย่างเนื้อกันตรงนี้นะฮะแล้วก็ต่อไปตรงนี้ก็มีส่วนสำหรับล้างจานให้ด้วยนะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นโซนนั่งเล่นครับ พื้นที่นั่งเล่นตรงนี้ติดกับน้ำตกคือเราก็สามารถมานั่งจับกลุ่มพูดคุยกันได้ตอนนี้ตอนเย็นๆตอนเช้าหรืออะไรก็ได้ฮะอีกโซนหนึ่งจะเป็นโซนนั่งเล่นอีกเหมือนกันฮะแต่ว่ามันจะมีลานตรงกลางเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถมาโยคะมายืดมานั่งพูดคุยล้อมวงกันตรงนี้ได้เหมือนกันครับ
ปกติน้ำตกเนี่ยเขาจะเปิดในช่วงเย็นนะครับแต่ว่าจากที่ดูนี่คือก็เสียงก็ใช้ได้อยู่ก็ได้บรรยากาศเหมือนมาเที่ยวน้ำตกจริงๆนะฮะสำหรับโครงการนี้นะครับมีการตกแต่งส่วนกลางในสไตล์ Modern English Luxury นะครับก็ถ้าเข้ามาในส่วนของสระว่ายน้ำอะไรตรงนี้ก็จะเห็นเลยว่าจะมีหัวสิงโตพ่นน้ำนะครับถ้าเป็นสไตล์ไทยก็จะเป็นพญานาคพ่นน้ำเนาะแต่นี้เป็น English ก็คือจะเป็นสิงโต สระว่ายน้ำเป็นระบบเกลือนะครับก็จะมีแยกสระเด็กแล้วก็มีสระผู้ใหญ่
แล้วมีจากุชี่ด้วยตรงนั้นฮะ
จากุชี่ก็คือพ่นน้ำตรงนี้นะฮะ
ถัดเข้าไปนะฮะมันก็จะเป็นโซนนั่งเล่นตรงนี้นะฮะให้เรามานั่งพักมานั่งคุยกันได้นะครับผม
ตอนเย็น
ครับพื้นที่ส่วนกลางทั้งหมดเนี่ยฮะมันจะถูกล้อมรอบด้วยอาคารที่เป็นรูปตัวยูล้อมมันไว้ฮะช่วยบังแดดและทำให้เราสามารถใช้ได้ในหลายช่วงเวลาด้วยกันครับ
เวลาว่ายน้ำก็จะไม่ร้อนมากนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีพื้นที่ส่วนกลางนะครับเป็นสนามเด็กเล่นสำหรับลูกบ้านที่มีบุตรหลานมีลูกอะไรเงี้ยก็พามาเล่นตรงนี้ได้เหมือนกัน
อืม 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 ครับ
นะฮะมาตรงพื้นที่ส่วนกลางอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือ glass house หรือที่บ้านเราเรียกว่า
อืม ยังก็
เรือนกระจกปกติเราจะใช้เรือนกระจกในการปลูกต้นไม้พวกแบบต้นไม้ที่ต้องการอากาศร้อนๆตรงนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นช่วงหน้าหนาวอะไรเงี้ยมันก็น่าจะเป็นจุดที่อบอุ่นน่าจะสบายสบายขนาดไหนมาดูข้างหลังดีกว่า
อืม
ยังไม่ทำงาน โอเค เรามาอยู่ที่ยูนิต 28 ตารางเมตรนะครับ1ห้องนอนของโครงการนี้กันก่อนอย่างแรกมาดูที่ประตูกันก่อนครับโครงการให้ digital door lock นะครับเป็นแบบที่สามารถที่ใช้การ์ดได้ด้วยแล้วก็กดรหัสได้ด้วย
อ๋อ แล้วก็มีตาแมวตรงนี้เอาไว้มองคนข้างนอกได้ความสูงของฝ้าเพดานจากพื้นถึงข้างบนเนี่ย 2.5 เมตรครับพื้นเป็นไม้ลามิเนต
สำหรับห้อง 28 ตารางเมตรนี่นะครับก็คือราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 3.9 ล้านบาทนะครับโอเคมาดูที่ เข้ามาครั้งแรกเลยเข้า
อืม
มาตอนแรกเลยเราก็เจอกับส่วนของเป็นห้องรับแขก living room นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
ครับ อืม
แล้วก็ถัดไปตรงนู้นเป็นครัวและตรงนี้เป็นห้องนอนนะฮะก็จะมีการ แบ่งโซนกันชัดเจนนะครับแล้วก็ด้วยความ
อืม
พิเศษของห้อง type นี้ที่โครงการเขานำเสนอคือเป็นห้องหน้ากว้างประมาณ
อืม
7.5 เมตรนะครับทำให้ทุกห้องเนี่ยมีแสงสว่างเข้าหมดเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูกันทีละโซนดีกว่าว่าแต่ละโซนมันมีอะไรบ้างสำหรับห้องนี้นะครับ
ใช่ เริ่มที่โซน living area นะฮะ ตรงนี้เขาจะให้มาเป็นโต๊ะทานข้าวขนาด 2 ที่นั่งนะครับผม ถัดเข้ามาก็จะเป็นโซฟา เป็นโซนทีวี โซนนั่งเล่นดูโทรทัศน์เนี่ยฮะ
ทางโครงการนี้คือเขาให้โซฟามาแบบนี้เลยใช่ไหมคุณ
ใช่ครับ จะให้เฟอร์นิเจอร์มาให้ตามนี้เลยครับ
มาดูเฟอร์นิเจอร์อีกตัวหนึ่งตรงนี้เป็นมันคล้ายๆกับเหมือนจะเป็นโต๊ะทำงาน
อืม
แต่ว่าเขาเหมือนกับว่าเอาไว้วางทีวีได้ด้วยอันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วกันว่าจะเป็นโต๊ะทำงานดีไหมหรือว่าจะเป็นชั้นวางทีวีน่าจะวางทีวีได้ประมาณ
อืม
42 นิ้วนะครับเพราะว่ามันติดตรงนี้
อืม
เขาทำ built-in เป็นตู้
อ่า
นะครับตู้ก็ไม่ได้เปิด2ด้านนะเปิดได้ด้านเดียวเพราะว่า
อืม
เราจะเก็บของแบบซ่อนไว้ข้างในนะครับห้องนี้ก็ เนี่ยมันก็จะมีหน้าต่างตรงนี้ด้วย
ครับ
ครับเป็นหน้าต่างแบบบานสไลด์โครงการก็จะแถมทั้งเฟอร์นิเจอร์แล้วก็มีม่านด้วยใช่ไหม
อืม ม่านให้ด้วยฮะ
ม่านให้ด้วยม่านทึบแล้วก็ม่านโปร่งอีกชั้นหนึ่ง
ครับ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำนะฮะ เข้ามามันก็จะมีพื้นที่ประมาณหนึ่งนะ เราก็สามารถหมุนตัวได้นิดนึง แล้วก็สิ่งที่เขาให้มามันก็จะเป็นกระจกนี้กับอ่างล้างหน้าเนี่ยฮะ กระจกเนี่ยสามารถเปิดแล้วเก็บของใช้กระจุกกระจิกพวก ยาสีฟันแปรงสีฟันตรงนี้ได้ฮะ อ่างล้างหน้าก็มีพื้นที่วางได้อีกนิดหน่อย แล้วตรงนี้เขาก็จะให้เป็นชักโครกนะฮะ สุขภัณฑ์ที่เขาให้มันจะเป็นของ American Standard นะครับผม เข้ามาในส่วนของโซนอาบน้ำเนี่ยฮะเขามี hand shower ให้ แล้วก็มีที่วางสบู่ให้ รวมถึงตรงนี้ก็มีช่องหน้าต่างระบายอากาศด้วยนะครับผม
ถัดจากโซน living room นะครับก็จะเชื่อมต่อไปยังห้องครัวนะครับซึ่งครัวที่โครงการให้มาเนี่ยเขาจะทำเป็นครัวปิดนะฮะโดยมี ประตูกระจกบานเลื่อนตรงนี้ไว้ให้นะครับเข้ามาในโซนครัว จะมีพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับเห็นไหมเห็นใช่ไหมโอเคเป็นพื้นที่ว่างตรงนี้สำหรับการในการวางตู้เย็นนะฮะ ขนาดเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าสามารถที่จะวางตู้เย็น2ประตูขนาด 7-8 คิวได้แล้วก็ pantry ตรงนี้ top จะเป็นหินเทียม backsplash นี่เขาก็จะปูพวกกระเบื้องเอาไว้ให้นะเพราะว่าเวลาทำความสะอาดมันก็จะง่ายตรงนี้เครื่องดูดควันนะครับของเทก้าแล้วก็มีตู้เก็บของตรงนี้นะครับ บนครัวตรงนี้ก็มีปลั๊กไฟจุดหนึ่งถ้าเกิดสมมติเราจะมีเครื่องทำกาแฟอะไรนั่นนู่นนี่ก็สามารถที่จะใช้ปลั๊กไฟตรงนี้ได้แล้วก็ช่องข้างล่างสำหรับคนที่ชอบประกอบอาหารโดยใช้ไมโครเวฟนะครับทีนี้ต่อถัดจากห้องครัวเนี่ยมันก็จะเป็นระเบียงข้อดีของครัวที่ติดระเบียงก็คือสามารถที่จะเปิดระเบียงตรงนี้แล้วก็ระบายอากาศระบายควันนั่นนู่นนี่ได้เลยครัวเราก็จะไม่กลิ่นแรงนะครับในส่วนของระเบียงเนี่ยระเบียงของห้องนี้จะมีการวางคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีช่อง service ของการในการที่จะวางเครื่องซักผ้าได้ด้วยอันนี้เนี่ยความสูงเนี่ยมันสามารถที่จะวางเครื่องซักผ้าฝาบนได้ด้วยนะ ถ้าดูไปนะครับ
ครับ เข้ามาในห้องนอนนะฮะ ห้องนอนเนี่ยสามารถจะวางเตียงขนาด 5 ฟุต หรือว่าจะ 6 ฟุตก็ได้ แต่ว่าถ้าเราวาง 6 ฟุตเนี่ยเราคงต้องเอาเตียงไปชิดติดผนังเลย แล้วมันก็ยังจะพอมีพื้นที่ตรงนี้อยู่ นิดนึง แล้วเขาก็มีตู้เสื้อผ้า built-in ให้ เป็นบานสีขาวทึบข้างในก็จะเป็นช่องเก็บของข้างบน แล้วก็มีราวแขวนตรงนี้ ข้างๆตู้เสื้อผ้าเนี่ยมีโต๊ะแต่งหน้าอยู่ เราสามารถแต่งหน้าตรงนี้ได้ แล้วตรงนี้สามารถติดกระจกนะครับผมมาดูที่ปลายเตียง ปลายเตียงเนี่ยเขามีที่ว่างเอาไว้ติดทีวีได้นะฮะ เป็นทีวีแขวนผนัง นอนดู Netflix ได้ก่อนนอน แล้วก็ไม่ต้องนอน ไม่ได้นอน แล้วเราก็มาในห้องอีกแบบนึงนะฮะ เป็นห้องแบบ1ห้องนอน1ห้องน้ำขนาด 30 ตารางเมตรนะฮะ เป็นห้องแบบที่ขายดีที่สุดของโครงการและตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่ห้องนะฮะ
ยูนิตนี้นะครับเมื่อเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นโซนครัวก่อนเลยครัวเนี่ยก็จะเป็นครัวเปิดนะฮะก็ตัว pantry หรือว่าตัวโซนครัวเนี่ยสเปคเนี่ยก็จะได้เหมือนกับห้องที่ผ่านมาเลยนะฮะถัดมา อีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยก็สเปคเหมือนกับข้างบนเลยแต่ว่าจะมีสิ่งที่แตกต่างกันอย่างหนึ่งก็คือ type นี้จะได้เป็นที่ดูดอากาศ นะครับซึ่ง type ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เป็นที่ดูดอากาศเพราะว่าสามารถที่จะเปิดกระจกแล้วก็ระบายความชื้นออกไปได้
ถัดเข้ามาเราก็เจอส่วนของ living area นะฮะ แต่ตรงนี้มีตู้ที่เขาบิวมาให้อยู่ เป็นตู้รองเท้าเหมือนเดิม แต่ว่ารอบเนี้ยจะเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลย เพราะว่ายังพอมีพื้นที่ให้เราใช้งานได้อยู่ ถัดไปจะเป็นส่วน living area ที่เห็นได้ชัดเลยว่ามีพื้นที่ค่อนข้างกว้างพอสมควรเลย
คือจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับระยะห่างระหว่างทีวีกับโซฟาเนี่ยถือว่าดีมากเลยเพราะว่าน่าจะประมาณ3เมตร
3 ถึง
น่าจะ
3 เมตรอยู่
ประมาณเกิน 3เมตรแหละ ก็สามารถที่จะวางทีวีขนาดใหญ่ได้ จริงๆแล้ว layout สำหรับห้องนี้นะครับก็น่าจะเหมาะกับคนที่อยู่คนเดียวหรือว่าคนที่อยู่กับแฟนแล้วก็ทำงานในช่วงเวลาเดียวกันนอนพร้อมกันถ้าเกิดว่าเรานอนไม่พร้อมกันเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยไอ้ประตูกระจกบานเลื่อนที่มันใสๆเนี่ยเวลาข้างนอกเปิดไฟเนี่ยคนข้างในก็จะได้รับการรบกวนเรื่องของแสงนั่นนู่นนี่บางคนก็อาจจะใช้วิธีการแบบติดม่านอะไรก็ว่าไป
ส่วนที่น่าสนใจอีกส่วนหนึ่งของห้องนี้ก็น่าจะเป็นที่ระเบียงเนี่ยฮะ เพราะระเบียงมีความกว้างมาก กว้างและยาว แล้วก็ตรงนี้ด้วยความที่มันอยู่กลางตึกเนี่ย เราก็จะสามารถชมวิวตรงสระว่ายน้ำกับ ตึกขนาบข้างทั้งสองฝั่งนี้ได้เลยฮะ
จริงๆการออกแบบที่เป็นซี่ๆเนี่ยคือมันเป็นการออกแบบของสถาปนิกที่ออกแบบที่นี่นะครับ
เขาประทับใจกับตึกที่นิวยอร์กมาที่มีหน้าต่างเป็นซี่ๆแบบเนี้ย
ก็คือถ้าเกิดมองเข้ามาเนี่ยก็คือจะเห็นทุกห้องเป็นหน้าต่างเป็นซี่ๆอย่างนี้ก็จะรู้สึกว่าฉันอยู่ต่างประเทศฉันอยู่นิวยอร์ก ครับคุณผู้ชมนี่ก็คือโครงการ The Nest สุขุมวิท 22 นะครับโครงการนี้มีจุดเด่นอะไรบ้าง คุณสรุปให้พี่ฟังหน่อย
ก็เป็นโครงการที่อยู่ใจกลางสุขุมวิทเลยในย่านอโศกและพร้อมพงษ์ฮะคือการอยู่ใจกลางสุขุมวิทเนี่ยมันก็มีข้อได้เปรียบได้ทั้งอยู่ได้เองเพื่อที่จะไปทำงานสะดวกสบายใกล้ที่ทำงานและก็สามารถจะปล่อยเช่าได้อีกด้วยเหมือนกันครับโครงการเนี่ย ยังทำราคาได้ถูกกว่าคอนโดที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนี้ด้วย
ราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตรเท่าไหร่ตอนนี้
ราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตรในโครงการนี้ก็เฉลี่ยตกประมาณ 140,000 บาทเท่านั้นครับ ตอนนี้ทางโครงการยังมีโปรโมชั่นพิเศษขายเป็นแบบ fully furnished แถมทั้งเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าบางรายการนะฮะในราคาที่เท่าเดิมและสำหรับคนที่จะซื้อเป็น fully fitted เนี่ยก็จะได้ส่วนลดเป็นราคาพิเศษด้วยครับ
แต่อีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจของโครงการนี้ก็คือโครงการนี้เป็นโครงการที่สร้างเสร็จแล้วนะครับแล้วก็พร้อมอยู่พร้อมโอนแล้วนะครับดังนั้นคือถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจโครงการเนี่ยเข้ามาดูก็จะสามารถที่จะเห็นห้องจริงบรรยากาศจริงแล้วก็ได้ดูผู้คนจริงๆว่าเป็นยังไงนิติเป็นยังไงนะฮะแล้วก็เวลายื่นกู้เนี่ยก็คือก็สามารถที่จะกู้ธนาคารได้เต็มเลย
วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับรายการ Living Out Loud by Estopolis นะครับครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันฮะ
แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลโครงการหรือว่าอยากรู้ว่ามีคอนโดไหนน่าสนใจบ้างก็เข้าไปที่เว็บไซต์ estopolis.com ได้เหมือนกันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ